ดีค่ะ วันนี้นะคะเคจะผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพรากุ้งนะคะ ผัดกะเพรากุ้งใส่ เอ่อยอดมะพร้าวอ่อน นี่ค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อน ผัดกะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ มาทำกันเลยค่ะโขลกพริกแกงก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่พริกแกง พริกกระเทียม เคียใช้พริกแห้งค่ะ พริกแห้งกับกระเทียม โขลกเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปในครกเลย ฉลองสากใหม่ค่ะ ฉลองสากใหม่นะคะ อันนี้ไม่หักแล้ว อ่ะ นี่โขลกหยาบๆ พริกแห้งกระเทียมโขลกหยาบนะคะ เราจะผัดกะเพรา กะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ <coughs> ฉุน ก็มีพริกแห้งโขลกกับกระเทียมหยาบๆ แล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อน ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราเป็นทั้งดอกเลยนะคะ กุ้งเคียก็ เอ่อปอกเปลือก แล้วก็ตัดหนวดนะคะ ตัดหนวดที่เรียบร้อยค่ะ ตัดหนวดเสร็จแล้วก็เอาไปล้าง ล้างด้วยน้ำส้มสายชู ล้างให้สะอาด แล้วก็เคียจะลวกก่อน จะเอามาลวกก่อน ก่อนจะผัด เพราะว่าเวลาผัดแล้วมันจะได้ผัดง่ายๆเลย ต้มน้ำแล้วนะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ พอสะดุ้งสะดุ้ง ตั้งกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป กระทะใบเก่านี่แหละ ผัดกะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปในกุ้งเลยค่ะ มีน้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา ใส่ลงไป แล้วก็ซอสน้ำมันหอย สูตรเคลียร์ค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปในกุ้งเลย เวลาผัดก็ผัดลงกระทะแล้วก็ผัดสองทีก็ยกได้เลย น้ำมันร้อนแล้วนะคะ หอมแล้วนะคะ พริกกระเทียมใส่ลงไปเลย กุ้งที่เราใส่เครื่องปรุงไว้ เทลงไปเลยค่ะ กะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนสูตรเคียนะคะ พริกแห้งเผ็ดร้อนแรง ตามด้วยยอดมะพร้าวลงไปเลย ยอดมะพร้าวไม่ต้องผัดนานก็ได้ค่ะ เพราะว่ากินดิบได้ ตามด้วยใบกะเพรานะคะ ทั้งดอกเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักใส่จานเลย โอ้โห น่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรากุ้งยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง <coughs> กิ้งกิ้งให้เคลียร์ด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ โทษทีนะคะ โทษทีค่ะ มากินด้วยกันค่ะ